วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 เวลา 15:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย กรุงอูลันบาตา ณ ที่นั่นศาสตราจารย์บาเซนซุก อธิการบดีมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย และคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์บาเซนซุก อธิการบดีมหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย กล่าวถวายการต้อนรับศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่ประเทศมองโกเลีย และปลาบปลื้มที่เสด็จมาเยือนมหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลียในครั้งนี้ ดร.บายามา เลขานุการสภาวิชาการ และหัวหน้าฝ่ายวิจัย และนวัตกรรมแห่งมหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย กล่าวถวายพระเกียรติคุณ และกราบทูลในนามสภามหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานพระอนุญาตทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาชีววิทยาศาสตร์ แด่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยทรงมีคุณูปการ ปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งด้านการวิจัย วิทยาศาสตร์ วิชาการ ตลอดจนการพัฒนาบุคลากร ในสาขาที่ขาดแคลน และทรงเพียรพยายามในการส่งเสริมความร่วมมือกับนานาประเทศ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและประเทศชาติ โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับคณาจารย์มหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย และผู้บริหารคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย จากนั้นเสด็จไปยังไฮแลนด์พาร์ค พระราชทานพระวโรกาสให้นายอรรถยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา ผู้บริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ อาจารย์อคันตุกะจากประเทศเดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา ที่มาสอนหลักสูตรร่วมกับคณาจารย์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ อธิการบดีและผู้บริหาร มหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้าราชบริพารที่ถวายงาน เฝ้าถวายช่อดอกไม้แสดงความยินดี ที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาชีววิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลีย ก่อนเสด็จกลับประชาชนชาวมองโกเลียที่จงรักภักดีและชื่นชมในพระปรีชาสามารถทรงปฏิบัติพระกรณียกิจก่อเกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ร่วมถวายความยินดีและส่งเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน